สวัสดีครับผมครับสกายโอเคคาครับวันนี้เรามีรถสวยๆรับรองแต่งเต็มโดนใจวัยรุ่นแน่นอนครับผม มาดูครับคันนี้ครับผมจะเป็น ISUZU ครับผม SLX นะครับผมราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน ครับราคาไม่สูงเลยและคันนี้แต่งมาครบรถสวยมากครับไปดูกันครับผมอย่างแรกผมกระจังหน้าครับ กระจังหน้าเราจะยิงเป็นสีบรอนซ์เงินนะนี่เป็นโครเมียมมาแล้ว อย่างที่สองโลโก้ ISUZU ครับผมอย่างเห็นได้ชัดก็คือเป็นไทเทเนียมนี่เป็นไทเทมาเลยวัยรุ่นไทเทผมนะสายซิ่งรู้กัน มาดูครับตอนนี้มีไฟตัดหมอกมาด้วยนี่ครับไฟตัดหมอก ไฟตัดหมอกสีสวยงามไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับผมนะเราแถมเพิ่มไปเดี๋ยวลูกค้าไม่เห็นตรงนี้ครับผมจะเป็นกรอบป้ายครับนี่ กรอบป้ายก็เป็นไทเทชุดหน้าหลังเลยรถคันนี้แต่งไทเทเยอะมากครับผมไปดูด้านข้างมีอะไรอย่างแรกครับที่เราเห็นครับผมจะเป็นแม็กเลยครับผมแม็กสิบเจ็ดครับผมนะสวยงามมากเป็นอันนี้ ซี อี สามสิบแล้วก็เป็นยางยางบางปีสิบแปดครับผมนะกระจกมอนซ่าครับนี่ครับแล้วก็เป็นข้างๆนี่เป็นแบบไทเทอีกแล้วครับผมสวยมากคันนี้ รถคันนี้ผมบอกได้เลยครับ ไม่มียำใหญ่นี่ชนหนักน้ำท่วมไม่มีรับประกันครับผมภายในสวยไปดูกันภายในมีอะไรดี นี่ครับมาดูด้านในอย่างที่เราเห็นอย่างแรกก็คือกระจกครับกระจกเราปรับขึ้นลงไฟฟ้าครับผมนะแต่อย่างที่สองคือพวงมาลัยสีดำครับหุ้มหนังดำนะแล้วเดินด้ายแดงเป็นนี้เป็นสามก้านไล่เบาไปด้วยแต่กระดังปกตินะครับผมวัดบูทนี่วัดบูทเราบอกหมดครับบูทอะไรยังไงแต่งไทเทอีกแล้วครับคันนี้สวยงามมากเรามีเครื่องเสียงให้ลูกค้าด้วยนี่เครื่องเสียงก็มีหัวเกียร์เราจะพลาดได้ไงครับหัวเกียร์หัวเกียร์เป็นไทเทนะ ดูกระจกกระจกเราก็สวยครับกระจกนี่กระจกแบบซูมเลย กระจกซูมเป็นลายคาร์บอนภายในถือว่าคันนี้สวยงาม มีอย่างครับผม safe safe รถคันนี้เลยก็คือด้านหลังครับเป็นค้ำข้างหลังเลย ค้ำนี้ใช้ในการช่วยเวลาเกิดอุบัติเหตุรถจะไม่พับครับผมนะมันจะดามไว้นั่นเอง สายซิ่งก็ยังขาดไม่ได้เลยนั่นคือท่อครับเดี๋ยวเราไปลองกันคันนี้ท่อดังแค่ไหนเบิ้ลลองเบิ้ลดู โอ้ดังมากครับคันนี้โดนใจแน่นอนครับ สวากาศก็เป็นไทเทมาดูแก๊ปหลังนี่แก๊ปหลังของเราก็เป็นคาร์บอนเพียวกระบะแม็กไลเนอร์ก็ถอดมาให้แล้ว ฟิล์มอย่าคิดว่ามีนะติดฟิล์มชาเขียวมาให้ด้วยเป็นของเล่นวัยรุ่น ไม่แต่งไม่ได้ผมนะไม่แต่งก็ให้ผมเดินดีกว่า ฝากกันด้วยครับรถคันนี้ราคาแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน ครับผมนะเป็น D-Max ครับผมเป็น SLX นะครับผมราคาไม่สูงเลยรถตัวนี้รถปีสิบเอ็ดเอาไปคุ้มครับขับลอยๆอย่างเดียวเลยสาวชอบแน่นอนคันนี้ครับผมน่าฝากไว้ด้วยประวัติดีฟรีดาวแล้วออกรถกับเราฟรีสปาคาอยากให้ลูกค้ามาจองจัดจบครับผมน่าฝากด้วยครับเต็นท์โอเคคาร์เซ็นเตอร์ครับมีรถใหม่ๆเข้ามาอยากให้ลูกค้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเลยกด subscribe ไปเลยครับผมนะรถของเรามีให้เลือกกว่าสองร้อยกว่าคันเราจะอัปเดตทุกสัปดาห์ ฝากติดตามด้วยครับเต็นท์โอเคคาร์เซ็นเตอร์ครับสวัสดีครับ